สวัสดีค่ะ
นะครับ
อนุสรณ์เนาะจ้ะอนุสรณ์มาจากจังหวัดอะไรคะ
ครับ สกุลครับ
วันนี้จะไปงานไต้หวัน
ครับผม
รอนานไหมคะ
ไม่นานนะครับ
ไม่นานประมาณกี่วัน
สามสิบวัน
สามสิบวันเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พรชัยนะคะ พรชัยมาทำเอกสารรอบนี้นานไหม
ไม่นานครับ
ไม่นานแป๊บเดียวเนาะจ้ะ อ่า คนต่อไปสวัสดีค่ะพี่จันทวีมาจากจังหวัดมุกดาหารจ้ะ
ครับสวัสดีครับ มุกดาหารครับผม
มา มาเที่ยวนี่พี่ พี่จันทวีเฮ็ดเอกสารโดนบ่คะ
เดือนหนึ่งครับ
ประมาณเดือนหนึ่งเนาะจ้ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ พี่เลิศชาย ไอ้ใหญ่ของโมมื้อนี้จ้ะมื้อนี้ไปไสคะ ไปไต้หวันแม่นบ่ฮะ พี่ฮู้บ่ว่าพี่ไปไสนี่ ไปไต้หวันเนาะพี่เลิศชายโดนบ่
โดนแล้วประมาณสองเดือน
ประมาณสองเดือนเนาะจ้ะ โอเค วันนี้ทุกคนทำเอกสารกันแล้วนะคะ สู้ไหมคะ
ครับ
สู้เนาะ ไปถึงแล้วก็สู้ ขอบคุณทุกคนมากเลยเนาะจ้ะขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย วันนี้อบรมเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็กลับไปห้องพักนะคะ แล้วก็เอ่อเตรียมตัวเอ่อตรวจ พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่ง ระหว่างนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ เพราะว่าถ้าตรวจ พี ซี อาร์ เจอแล้วขึ้นแล้วขึ้นในเอ่อว่าเรามีเชื้อโควิด เราจะไม่ได้บินนะคะ ไปถึงไหนก็ไม่ต้องแวะนะคะ เข้าห้องอย่างเดียวเลย ถ้าจะสั่งอะไรก็เป็นสั่งแกร็บหรือว่าสั่งทางโรงแรมเอาเนาะขอบคุณมากๆค่ะค่ะ